เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินผลงานนวัตกรรม เพื่อขอรับรางวัล Innovation Chon สาม Award สองพันยี่สิบสี่ ดิฉัน นางสาวรัตยาพรพินโย ครูผู้สอนระดับชั้นปฐมวัย โรงเรียนวัดบุญสัมพันธ์ ผู้พัฒนานวัตกรรมเรื่อง คำคล้องจองเชื่อมต่อกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจวัตรประจำวันของเด็กปฐมวัยค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาที่ต้องสร้างและพัฒนานวัตกรรม การศึกษาปฐมวัย เป็นการศึกษาในช่วงเริ่มแรกของชีวิต ด้วยสภาพสังคมเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลให้การจัดการศึกษาปฐมวัย เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเด็ก ผู้ปกครอง และสังคมในปัจจุบันอย่างยิ่ง ซึ่งการฝึกให้เด็กได้รู้จัก และพัฒนาทักษะชีวิต โดยเฉพาะในสถานการณ์จริง การช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน เท่ากับเป็นการฝึกให้เด็กได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ซึ่งโรงเรียนวัดบุญสัมพันธ์ มีการจัดการศึกษาโดยมุ่งพัฒนาเด็กปฐมวัย บนพื้นฐานการส่งเสริมพัฒนาการทุกด้านอย่างเป็นองค์รวม ด้วยกิจกรรมที่ต่อเนื่อง ผ่านการเล่น และการลงมือปฏิบัติอย่างมีชีวิตชีวา ภายใต้บริบทสังคม และวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ ด้วยความรัก ความเอื้ออาทร และปฏิสัมพันธ์ที่ดีจากการสนับสนุนของผู้ใหญ่ ภายใต้การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ควบคู่กับการทำกิจวัตรประจำวันของเด็กไปด้วย ซึ่งการทำกิจกรรมในหนึ่งวันของเด็กปฐมวัย จะมีการเปลี่ยนผ่านและรอยเชื่อมต่อระหว่างกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจวัตรประจำวัน การเตรียมความพร้อมโดยการจัดประสบการณ์ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เป็นการเตรียมเด็กให้มีความพร้อมในการเรียนรู้ และพัฒนาความรู้ความสามารถตามวัย ซึ่งคำคล้องจองนับเป็นกิจกรรมทางภาษาที่ช่วยเตรียมความพร้อมทางด้านภาษา และการทำกิจกรรมต่างๆให้แก่เด็กได้เป็นอย่างดี และเหมาะสมสำหรับเด็กปฐมวัย ดังนั้น ดิฉันจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของคำคล้องจอง และได้นำคำคล้องจองมาใช้เป็นกิจกรรมเชื่อมต่อระหว่างกิจกรรมการเรียนรู้กับกิจวัตรประจำวัน โดยในคำคล้องจองจะมีการใช้เนื้อหาที่บ่งบอกถึงรูปแบบของกิจกรรมต่อไป ด้วยการสอดแทรกคำสำคัญของกิจกรรมต้นทาง และคำสำคัญของกิจกรรมปลายทาง ซึ่งจะทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้กับกิจวัตรประจำวันดำเนินไปอย่างราบรื่น อันจะส่งผลให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ วัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรม เพื่อเชื่อมต่อกิจกรรมการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวันของเด็กปฐมวัย เป้าหมายของการพัฒนานวัตกรรม เป้าหมายเชิงปริมาณ เด็กปฐมวัยมีคะแนนความก้าวหน้าของการปฏิบัติตนในรอยเชื่อมต่อระหว่างกิจกรรมการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวันสูงขึ้น เป้าหมายเชิงคุณภาพ เมื่อเด็กและครูกล่าวคำคล้องจอง เชื่อมต่อกิจกรรมการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวันจบลงในแต่ละช่วง เด็กปฐมวัยสามารถปฏิบัติกิจกรรมต่อไปได้อย่างราบรื่น โดยที่ครูผู้สอนไม่ต้องบอกซ้ำย้ำอีกรอบ เป้าหมายของการดำเนินงาน คือเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนวัดบุญสัมพันธ์ จำนวน ยี่สิบสี่ คน ขั้นตอนการดำเนินงานการออกแบบนวัตกรรม ดำเนินการเชิงปฏิบัติการโดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ ขั้นตอนที่หนึ่ง P Plan วางแผน หนึ่ง วิเคราะห์ปัญหาจากสภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สอง ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และศึกษาหลักการ แนวคิดของนักทฤษฎีการเรียนรู้ปฐมวัย สาม ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของเด็กปฐมวัย และการสร้างคำคล้องจองสำหรับเด็กปฐมวัย สี่ วิเคราะห์การจัดกิจกรรมประจำวันของเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสอง โรงเรียนวัดบุญสัมพันธ์ ดังตารางนี้ค่ะ ซึ่งจากตารางจะทำให้เราเห็นรอยเชื่อมต่อกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจวัตรประจำวันทั้งหมด ห้ารอยเชื่อมต่อดังนี้ค่ะ รอยเชื่อมต่อที่หนึ่ง คือรอยเชื่อมต่อระหว่างกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สู่การทำธุระส่วนตัว รอยเชื่อมต่อที่สอง คือรอยเชื่อมต่อระหว่างการทำธุระส่วนตัว สู่กิจกรรมเสริมประสบการณ์และศิลปะสร้างสรรค์ รอยเชื่อมต่อที่สาม คือรอยเชื่อมต่อระหว่างกิจกรรมเสรี สู่การเตรียมตัวรับประทานอาหาร รอยเชื่อมต่อที่สี่ คือรอยเชื่อมต่อการทำธุระส่วนตัว สู่กิจกรรมเกมการศึกษา และรอยเชื่อมต่อที่ห้า คือรอยเชื่อมต่อระหว่างกิจกรรมเกมการศึกษา สู่การเตรียมตัวกลับบ้านค่ะ ห้า เมื่อทราบรอยเชื่อมต่อทั้งห้ารอยเชื่อมต่อแล้ว จากนั้นจะนำมาวิเคราะห์คำสำคัญของกิจกรรมต้นทาง และกิจกรรมปลายทางดังนี้ค่ะ หก เมื่อได้คำสำคัญของกิจกรรมต้นทาง และกิจกรรมปลายทาง มาครบทั้งห้ารอยเชื่อมต่อแล้ว หลังจากนั้นจะนำมาสร้างเป็นคำคล้องจอง ทั้งหมด ห้า คำคล้องจอง และขอยกตัวอย่างคำคล้องจองที่หนึ่งนะคะ ซึ่งคำสำคัญที่วิเคราะห์ได้คือคำว่า เคลื่อนไหว จังหวะ พัก ฉี่ และดื่มน้ำ ซึ่งนำมาแต่งจะได้เป็นคำคล้องจองที่หนึ่งดังนี้ค่ะ คำคล้องจองที่หนึ่ง จากรอยเชื่อมต่อที่หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะสู่การทำธุระส่วนตัว มีเนื้อหาดังนี้ค่ะ เคลื่อนไหวท่วงท่าไปตามจังหวะ สุดแสนจะสุขกายสุขใจ ถึงคราต้องไป พักผ่อนสักที หนูจ๋าคนดี ต้องรีบไปฉี่ ดื่มน้ำให้ดี เร็วรีรีบไป เจ็ด จากนั้นจะศึกษาเอกสารตำราที่เกี่ยวข้องกับการสร้างแบบประเมินพฤติกรรมสำหรับเด็กปฐมวัย แปด วิเคราะห์จุดประสงค์ของคำคล้องจองเชื่อมต่อกิจกรรมการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวันและเกณฑ์การให้คะแนนดังตารางดังนี้ค่ะ ขอยกตัวอย่างเกณฑ์การให้คะแนนของคำคล้องจองที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเกณฑ์การให้คะแนนมีสองระดับคือ ระดับศูนย์ หมายถึงหลังจบคำคล้องจองเด็กไม่สามารถไปทำธุระส่วนตัวได้ ระดับหนึ่ง หมายถึงหลังจบคำคล้องจองเด็กไปทำธุระส่วนตัวทันที เก้า สร้างเกณฑ์การแปลผลของคะแนนทั้งหมด โดยวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์จากเกณฑ์การประเมินแบบมาตราส่วนประมาณค่าของริเคิร์ตดังนี้ ขั้นตอนที่สอง D ดู การปฏิบัติตามแผน หนึ่ง จัดทำแผนการจัดกิจกรรมคำคล้องจองเชื่อมต่อกิจกรรมการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวัน โดยมีองค์ประกอบคือ แผนการจัดกิจกรรมประจำหน่วยการเรียนรู้ และคำคล้องจองเชื่อมต่อกิจกรรมการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวัน สอง สร้างแบบสังเกตพฤติกรรมเด็กปฐมวัย จากการใช้คำคล้องจองเชื่อมต่อการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวันของเด็กปฐมวัย ตามเนื้อหาที่วิเคราะห์ สาม ดำเนินกิจกรรมการจัดกิจกรรมประจำวัน โดยใช้คำคล้องจองเชื่อมต่อกิจกรรมการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวันของเด็กปฐมวัย ขั้นตอนที่สาม C เช็ค การตรวจสอบ จัดเก็บคะแนนตามแบบสังเกตพฤติกรรม จากการใช้คำคล้องจองเชื่อมต่อกิจกรรมการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวัน โดยแบ่งเป็นรายข้อตามรอยเชื่อมต่อทั้งห้ารอยเชื่อมต่อ ขั้นตอนที่สี่ A Act การพัฒนาปรับปรุง หนึ่ง สรุปผลการจัดกิจกรรมคำคล้องจองเชื่อมต่อกิจกรรมการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวันตามจุดประสงค์ที่วางไว้ สอง นำจุดบกพร่องมาพัฒนาคำคล้องจองเพื่อเชื่อมต่อกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมประจำวันสำหรับเด็กปฐมวัย จากตารางพบว่าคำคล้องจองเชื่อมต่อกิจกรรมการเรียนรู้ มีค่าเฉลี่ยของคะแนนโดยรวม หลังจากการจัดกิจกรรม เท่ากับ ยี่สิบสี่ และค่าเฉลี่ยของคะแนนก่อนการจัดกิจกรรม มีค่าเท่ากับ เก้า โดยมีร้อยละความก้าวหน้าเท่ากับ หกสิบสองจุดห้า ซึ่งสรุปได้ว่าเด็กปฐมวัยสามารถปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวันได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ครูผู้สอนไม่ต้องบอกกิจกรรมถัดไปที่นักเรียนจะต้องทำ ซึ่งส่งผลให้การจัดกิจกรรมประจำวันของเด็กปฐมวัยราบรื่น และดำเนินต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง ครบทั้งกิจกรรมการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวัน